สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆคุณยายวันนี้เอาของสวยงามมาฝากเป็นผ้าไหมมือสองนะคะ คุณยายถ่ายทำคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งค่ะมีคลิปที่สองเลยค่ะราคา850 บาทจ้า ค่ะ850 บาทหมายเลข2นะคะสีสวยมากค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะนิ่มมากค่ะผ้าไหมมือสองนิ่มพลิ้วด้วยค่ะ ราคา850 บาทอ่ะขออภัยหมายเลข5ค่ะหมายเลข5นะคะไม่ว่าจะเลข2มันกลับค่ะถ้ากล้องหน้ามันจะกลับ ค่ะราคา850 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะ ราคา850 บาทค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ราคา850 บาทนะคะคลิปนี้ค่ะ นี่ก็เป็นลายสก๊อตค่ะเป็นหางกระรอกค่ะหางกระรอกแต่ว่าทอเป็นตาสก๊อตค่ะ850 บาทค่ะเป็นหางกระรอกนะคะสวยมากค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะผ้าหางกระรอกผืนนี้ค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ หมายเลข1ค่ะ850 บาทค่ะ มีน้ำหนักมากค่ะเพราะว่าเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ เป็นหางกระรอกค่ะราคา850 บาทค่ะ ทักคุณยายมาได้นะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองต้นตำรับไหมมือสองเจ้าเก่าค่ะ ค่ะเป็นสีออกสีแดงนะคะสวยนะคะ จะตัดเสื้อยิ่งสวยนะคะเป็นหางกระรอกค่ะ ตัดเสื้อให้ท่านพ่อบ้านนะคะมันเต็ม2 เมตรค่ะมันอยู่ในสภาพดีค่ะผ้าผืนนี้ค่ะ850 บาทค่ะ ผืนนี้ก็850 บาทค่ะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะหมายเลข18ค่ะ850 บาทค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ราคา850 บาทค่ะ หมายเลข18นะคะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนิ่มมากค่ะ ราคาอยู่ที่850 บาทค่ะ ผ้านิ่มมากค่ะราคาสวยผ้าก็สวยนะคะ850 บาทค่ะ ผืนนี้มีตำหนิไหมเอ่ย ผืนนี้มีตำหนิไม่ผ่านคุณยายมองไม่เห็นตำหนิ เป็นเกรด500 บาทผืนนี้โยนลงที่500 บาทเลย ผืนนี้850 บาทนะคะ ค่ะอยู่ที่850 บาทค่ะ หมายเลข15ค่ะ850 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะ850 บาทนะคะเป็นไหมมือสองนะคะ ค่ะนิ่มมากค่ะไหมมือสองค่ะ850 บาทค่ะผืนนี้ค่ะ ถ้าคุณยายมาได้เดี๋ยวคุณยายจะต่อไปด้วยกระโปรงนะคะ กระโปรงไก่แบบทรงเอนะคะแต่เป็นต่อค่ะต่อเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะเป็นผ้าต่อนะคะ เป็นผ้าป้ายค่ะตัดเวลานุ่งๆได้เลยนะคะ ค่ะไม่ต้องไปให้ช่างตัดอีกนะคะเป็นผ้าป้ายค่ะ ค่ะเป็นทรงเอค่ะ ค่ะทำแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ดึงเชือกขึ้นนะคะดึงเชือกขึ้นข้างบนค่ะ แล้วก็ป้ายมัดค่ะ ค่ะมัดด้านข้างแบบนี้ค่ะแล้วแต่ความเหมาะสมนะคะตกแต่งกันนะคะ ค่ะตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะเป็นทรง A ค่ะต่อเป็นค่ะต่อเป็นตาสก๊อตนะคะ ผ้าต่อค่ะเขาเรียกว่าต่อทรง A ค่ะ ค่ะเป็นป้ายค่ะเป็นพร้อมใส่ได้เลยค่ะ ผืนนี้อยู่ที่ราคา999 บาทนะคะ เพราะว่ามันใช้แบบเวลาได้หลายอย่างหลายขั้นตอนค่ะ ค่ะนี่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็ มาต่ออีกค่ะแล้วก็จ้างช่างต่ออีกนะคะ999 บาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายนะคะพร้อมใส่ได้เลยนะคะผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะมีแต่สวยๆงามๆนะคะเป็นผ้าป้ายค่ะ ค่ะป้ายทรงเอค่ะป้ายแล้วก็ผูกเชือกมัดเลยนะคะ พร้อมใส่ได้เลยไม่ต้องไปหาช่างตัดให้นะคะตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ999 บาทค่ะ ค่ะเป็นตาสก๊อตค่ะตาสก๊อตเล็กๆค่ะตาสก๊อตสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ออกมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็มาทำเป็นกระโปรงทรงเอนะคะ ค่ะไม่ลุ่ยนะคะเพราะว่าจากโค้งเรียบร้อยค่ะโค้งด้วยค่ะเวลาต่อก็ โค้งกันไม่ให้ลุ่ยนะคะ ค่ะช่างทำดีมากค่ะราคา999 บาทค่ะ ผืนนี้ก็999 บาทนะคะ ชอบลายไหนก็ทักคุณยายมาได้นะคะ ค่ะสีสดสีหรือไม่สดแบบไหนก็ทักคุณยายได้ค่ะ สีสดสวยมากค่ะ คนอ้วนคนผอมขนาดไหนก็ใส่ได้นะคะคนตัวใหญ่ใส่ได้นะคะเพราะว่า ผ้าต่อนี้จะเต็ม2 เมตรค่ะ ราคา999 บาทนะคะเป็นทรง A ค่ะ ค่ะพร้อมใส่ได้เลยนะคะ999 บาทค่ะถูกมากค่ะ ค่าผ้าก็ยังไม่ได้เลยค่ะคุณยายขายถูกมากค่ะ999 บาทเท่ากับราคาส่งนะคะ ค่ะ เป็นผ้าต่อทรง A ค่ะ พร้อมนุ่งไว้เลยค่ะเป็นผ้านุ่งได้เรียบร้อยค่ะไม่ต้องไปหาช่างตัดอีกนะคะ คุณยายว่าทำแบบนี้ก็ดีไปอีกแบบนะคะเป็นผ้าป้ายผูกเชือกแล้วก็ม้วนมาแล้วก็ดึงเชือก ดึงสายนี่เข้าค่ะมันก็จะได้ ขนาดไหนรอบเอวเราขนาดไหนเราดึงเชือกเอาเองค่ะ ราคา999 บาทค่ะ ค่ะเป็นทรง A นะคะสวยงามมากค่ะ ยาวด้วยนะคะ ยาวที่ตาตุ่มค่ะ999 บาทกระโปรงทรง A ค่ะต่อผ้าต่อกระโปรงทรง A นะคะ ค่ะนี่ก็สวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นต่อเป็นกระโปรงทรง A ค่ะสวยค่ะ999 บาทนะคะ ใส่ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องไปหาช่างอีกยากอีกนะคะ ค่ะ999 บาทค่ะตัวนี้ค่ะเพราะว่ามัน ไม่ต่อค่ะ จ้างช่างต่ออีกหลายขั้นตอนค่ะพวกนี้จะอยู่ที่หลายขั้นตอน ค่ะ999 บาทนะคะเป็นกระโปรงทรง A ค่ะ ใส่สบายนะคะมันจะนิ่มผิวค่ะ999 บาทค่ะ ข้าราชการทุกใช้ได้ทั้งทุกหน่วยงานนะคะใส่ไป ทำงานของเราค่ะพวกข้าราชการก็ใส่สวยนะคะตามที่คุณยายเห็นก็ใส่ค่ะ999 บาทค่ะ มันจะมีอีกสองผืนรู้นะคะ ค่ะ999 บาทค่ะ สวยงามมากค่ะ แบบออกโทนสีสดและไม่สดนะคะชอบโทนไหนก็ทักคุณยายมาได้ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหม มือสองนะคะตัวนี้เป็นกระโปรงทรงเอสวยงามมากค่ะ สวยค่ะ ตัดเป็นทรงเอ ค่ะใส่อยู่บ้านก็เหมาะสมมากนะคะเพราะว่ามันเป็นผ้าเบาค่ะผ้าเบาพลิ้วค่ะไม่ได้อัดผ้ากาวนะคะ ค่ะไม่ได้อัดซับค่ะเพราะว่าอัดซับไปแล้วมันจะทื่อไม่สวยค่ะต้องปล่อยให้นิ่มพลิ้วค่ะ นี่ก็สวยนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะสลับลายสลับสีนะคะ เป็นกระโปรงทรงเอค่ะ ป้ายแบบกระโปรงทรงเอต่อสก๊อตสวยงามมากค่ะราคา999 บาทค่ะ ค่ะพร้อมใส่เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมใส่ค่ะพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปตกแต่งอีกนะคะเพราะว่าช่างเขาออกแบบมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะสวยงามค่ะ999 บาทค่ะ ทักคุณยายมาได้นะคะ สองผืนนี้ ไม่ได้ต่อแบบไอทางช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะมีด้วยค่ะ แบบช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะช่องทางน้ำไหลนี่อยู่ที่800 บาทนะคะไม่ได้เพราะว่า มันอยู่ที่ขั้นตอนนะคะเพราะว่าต่อสก๊อตนะคะอยู่หลายขั้นตอนมากค่ะ อยู่นี้800 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นกระโปรงทรงเอนะคะผ้าต่อกระโปรงทรงเอค่ะสวยค่ะ ค่ะนี่800 บาทนะคะ สวยงามมากค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลค่ะพวกนี้ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องปราศจากโรคโควิดทุกท่านค่ะ